โอเคครับ สวัสดีครับ เรามาต่อกันด้วยดันอุปกรณ์สีเขียวกันนะครับ โอเค มาดูทีมกันเลยดีกว่า ทีมก็จะประมาณนี้นะฮะ ไอ้3ตัวแรกอะฮะ ผมขี้เกียจอธิบาย ขอเหมือนดันตัวสีแดงเลยครับ แล้วก็ยามิ ขี้เกียจไม่ชอบหน้ามันวะ แต่ขี้อะไร ถัดออกไปเลยครับ เล่น3ตัวพอแล้วกัน การ set skill ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ ชาร์ลอต skill 2 แล้วก็ตามด้วยประสาน โนเอล กด ulti แล้วเปิดให้มัน turn แรกให้มันกดตีธรรมดาครับ กด on นะฮะ เนี่ยฮะ on แล้วก็เชลลี่กด2 แล้วก็กด อันนี้ฮะ กด ulti ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เรามาดูกัน แต่จริงๆถ้าโนเอลตีไม่คีอะฮะ ศัตรูจะไม่ตาย ผมก็เลยเอายามิมารอซ้ำ แต่อันนี้ผมคิดว่าโนเอลผมคิดอยู่แล้ว คือมันจบไวแบบ ไวไว ไปแล้ว 1 turn ดูฮะ โนเอลคิไหม <laughs> ไม่คิแห้งจัด เอารีใหม่เลยฮะ งั้นผมใส่ยามิเลยแล้วกันนะฮะ ใส่ยามิมารอซ้ำนะ
おう、バカ野郎ども、元気？
ยามิก็ของประมาณนี้ฮะ ของเหลือๆจากตัวอื่นๆฮะ ไม่ได้ใส่อะไรมาก ให้มันซ้ำตัวสักตัวตาย skill ไม่ต้องตั้งค่าอะไรฮะ ประมาณนี้ มาฮะ ผมอยากดูอีกรอบฮะ ไม่เอายามิดีกว่า อยากให้โชว์โนเอล ให้โนเอลแก้มือ โนเอลบอกโนเอลอยากขอแก้มือครับ เมื่อกี้เขิน เขินเพราะอัดคลิป นี่ฮะ เมื่อกี้ไม่ขี้แต่ตายด้วย <laughs> ตัวกลางไม่ขี้
情けない奴らめ。
แค่นี้ฮะ ง่ายๆ ถ้าใครโนเอล damage ไม่แรงเหมือนผมเอายามิมาเสริมก็ได้ฮะ หรือตัวตีหมู่อะไรสักตัวที่ไม่ใช่แพ้ธาตุนะครับ ตัวสีเขียวก็ได้ที่ตีหมู่หรือ ตัวสีแดงที่ตีหมู่ฮะ แค่นี้ฮะ นี่ฮะ เอาใหม่อีกรอบ ให้ดูความไว โอเค ถ้าไม่ตายมันก็เบิ้ลอยู่ดีฮะ นี่ฮะ
情けない奴らめ。
ส่วนใหญ่จะติดที่ turn ที่2ฮะ ถ้า turn ที่2มันไม่เคลียร์ครับ ก็คือมันจะทำให้ turn ที่3รวนไปด้วย ทางที่ดีก็ไม่เอายามิมาใส่หรือตัว damage มีตัว damage ตัวไหนที่ใส่แทนได้นะ อีกตัวเดี๋ยวผมแนะนำให้ฮะ อีกตัว damage หมู่ ไอตัวนี้ก็ได้นะฮะ
面白すぎるではないか。
อย่าบูลลี่น้องเลยน้องมี skill หมู่ทั้ง2 skill ใช่ปะ skill หมู่ skill เดียวดิ
貴様、なかなか面白いではないか。
อย่าบูลลี่น้องเลยฮะ ตัวนี้ฮะ เนี่ยฮะ skill น้องก็ดีอยู่ หรือจะเอาตัวที่มี skill หมู่โฟโกเลียนมาใส่ก็ได้ฮะพี่ชาย
あとは任せておけ。
มาทั้งพี่ทั้งน้อง มารอซ้ำจังหวะนั้นเฉยๆครับ น่าจะมีแค่นี้ฮะ หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้ครับ
かかってこいや。
ถ้าค่าประมาณนี้ฮะ อาจจะมีตัวเยอะๆกว่านี้ที่เป็น skill ตีหมู่ฮะ เอามาลงได้หมดฮะ ที่เป็น attacker ที่แรงๆ งั้นก็ขอขอบคุณทุกคนครับ อ้าว